สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายมัย Official นะคะ อรุณสวัสดิ์วันนี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ใช้เส้นทางโคราชค่ะพี่น้อง ลำตะคอง มาเส้นเก่า วันนี้เราเป็นวันเดินทาง แต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิได้ไปพักไสหรือสิไปไส เดี๋ยวจั่งใดสิรายงานอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ในหนึ่งก็คือ ก็ไปนอนหน้างาน ซึ่งมื้ออื่นเนี่ยเราสิเล่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเบิ่งวิวตอนเช้างามงามพี่น้อง เขา อันนี้มันเป็นเขา เขาใหญ่หรือเขาใหญ่เที่ยงหรือบ่ใหญ่ ใหญ่โก
เขาใหญ่เที่ย
เขาใหญ่เที่ยง
เขาใหญ่
มาอีกแล้วเขาใหญ่เที่ยง
ลำตะคองจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่อำเภอลำตะคอง ลำตะคอง วิวงามงามพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้นี่กับยายมัยอัปเดตให้เบิ่ง
เด จากที่เราแสดงอยู่เมื่อคืนที่ตลาดโชคอำนวย
โชคอำนวย กับ
ที่แพร่กษา
บนแพร่กษาใหม่ จังหวัดสมุทรปราการ คืนนี่คนหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง
แต่ว่าก็จบเร็ว
จบเร็วเมื่อคืน
ที่
จบอยู่ประมาณหกทุ่ม
เลิกหกทุ่มครึ่ง
หกทุ่มครึ่งเมื่อคืน
ก็เสียจักตีหนึ่งบ่ได้
เป็น เป็นสร้างให้เลย
ก็น่าจะ นี่ ยังไง
ตอนแรกว่าจะเลิกตีสองแหละพี่น้องวันนี้จังได๋บุ
เออปกติเขาว่าจะเอาสักตีสองนั่นแหละตีหนึ่งตีสองแต่ว่า
เพิ่นให้เลิก บ่ได้
อย่างบ่มีร้องเรียนกันนะ ได้เนาะ อาจจะมีการร้องเรียนเกิด
แม่น อาจจะมีการร้องเรียน
เลย เตยล่าพญาโกกำลังสิไปทาย
แบบ กำลังเบ็ดเสร็จเลยกำลังอั่นแบบสองก่อนสามก่อนแค่นั้นก็จบเลยนะพี่น้อง
มีแต่พอพญาเนี่ยเตย
เออ มีแต่พ่อพญาอาทิตย์บ่
พอพญาอาทิตย์แม่พญาอาทิตย์
เออแม่แม่พญาลุง ลุงนภา สวัสดีค่ะปักโก้พลขับ
สวัสดีครับ
มานาที
เหมือนเดิมครับกระจุ่มก็ช่วยครับ
คุณเป็นกระตือกระช่วยจะเป็นรอบค่ะ
<laughs> นอน
จะเป็นรอบสะดีสะดิ่งคุณนะ
นอนหลาย นอนหลาย
มันนอนหลาย
นอนตั้งแต่ทุ่มกว่าๆพุ่นพี่น้องเอ้ย กว่าๆสองทุ่มกว่าสิหลับ
ขับรถถ้าบ่ใส่หมวกก็บ่บ่เท่
นะ โอ้ต้องใส่หมวก
ยานบ่หล่อ
เออมัน
ยานแต่บ่หล่อพี่น้องเอ้ย
แม่นใส่หมวกแล้วมีความมั่นใจหลายพี่น้อง
ที่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นเขายายเที่ยงนี่พี่น้อง เขายายเที่ยงขณะนี้เวลาหกโมงกว่าแล้วหกโมงครึ่ง
หกโมงสิบยี่สิบแล้ว
ก็ยังบ่แจ้งค่ะพี่น้องยังบ่เห็นมีแดด
สิบกว่า
ยังไม่มีแดด
ไปเรื่อยๆครับความเร็ว หกสิบเจ็ดสิบ แล้วกับว่าท่านพญารัตน์คือเก่านั่นล่ะ
พ่อใหญ่รัดจวดไปก่อนแล้วพี่น้องตอน
พญารัตน์ไปแล้ว
น้ำดากเราบ่ทัน
ลำบากว่าท่านพญารัตน์
เราก็ไปตามอันนี้เฮา
ต่างคนต่างมาพี่น้องครับมาที่แรกมานำกันอยู่กับพญารัตน์ ถ้าเราขึ้นทางด่วนมา พอเราออกพิทางด่วนเลยเราป๋าถิ่มจ่อย
ลูกป้าถิ่มเลย
บอกให้ขึ้นทางด่วนบอกให้นำกับบ่นำ เออมีแต่อยู่ตูดจอดให้แซงกับบ่แซง อยู่ตูดเพราะเขาทางด่วนหัวทางแล้วกัน
ไปตลอดเลย
ไปเกียร์ลอยบ่เลี้ยวหลังเลยหยิบพักพวกเลย
ตอนนี้ไปแล้ว
บ่เห็นหอดไฟบ่เห็นหอดไฟแดงแมบแมบย่อย
บ่เห็นไฟแดงแล้วเลย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าลำตะคอง ตอนนี้ มองเขายายเที่ยงนี่พี่น้องที่เคยรายงานไปแล้วเทื่อหนึ่ง กังหันพุ่นน่ะอยู่เทิงเขาพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจะเป็นงามค่ะ หมุนติ้วๆอยู่พุ่น
ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอยู่ตอนนี้
หมุนติ้วๆอยู่
ยังบ่รู้ว่าสิมีคำสั่งให้ไปไสพี่น้อง
ว่าสิได้ไปไสแหน่
ว่าที่แน่ๆก็คือรถ คอนวอย
เพิ่นได้เข้าไปหน้างานแล้ว
เพิ่นให้ไปหน้างาน เออให้ไปหน้างานเลย
รถคอนวอย
ส่วนรถบัสต้องรอฟังคำสั่งน่าสิไปหน้างานคือกันนั่นล่ะเบิ่งแล้ว
จั่งใด อ้าวตอนนี้
ออกมาก็มาบินบาต มันก็มีเงินคน
ครูบาบิณฑบาตแล้วบ่
มาบินบาต ยางไก่อยู่นี่
หก หกโมงหกโมงกว่าแล้วสิโมงหนึ่งล่ะยังบ่แจ้งบ่แจ้งคัก ยังเป็นสลัวสลัวอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเบิ่ง
ยังเป็นสลืมสลือ
แต่ว่าเบิ่งในกล้องนี่คือมันมันแจ้งแจ้ง แต่ว่าอยู่ใน บรรยากาศจริงๆเนี่ยมันยังเป็นสลัวสลัวอยู่ เหมือนบรรยากาศตอนตีห้าจั่งซี้นะพี่น้อง
ไหม
อากาศอาจจะค่อนเย็น
ตอนนี้ก็ยังคงขายอาหารอยู่คือเก่าครับขาง เรือนลำตะคองยังขายอาหารคือเก่า
ขายอาหารคือเก่าบ่ขายอาหารจั่งซี้เขาไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
จักแล้ว อาหารขาย
อาชีพเขาเนาะ ขายอาหารพักทานข้าวพู้นน่ะ เวลาทัวร์อิหยังมาก็มาพักทานข้าวอยู่ลำตะคองมันได้บรรยากาศไงพี่น้อง
คนแล้วมันติดเขื่อนเนาะ
อืม
สายมือ โอ้รถยังไง รถสิ่ง
แม่นรถดี พู้นน่ะพี่น้อง ลำตะคอง เยี่ยมจ้ะ
เห็นบ่ล่ะใหญ่ เห็นเกิดได้ยังเป็นแบบ ต้นไม้มันบัง ขึ้นหลังคาที่ไหนใหญ่
นี่คือราคารถกัน
ขึ้นหลังคาไทย
แล้วได้พี่น้องเบิ่ง
ออก ออกจากป่า
ลำตะคอง กำลังกำลังเบิ่งโอ้ยเป็นได้น้ำพี่เจ้พี่น้อง คือว่าล่ะ
แล้วเลยสวนไปก่อนจะแนมเห็นที่ครับ
ตอนนี้ยังแนมบ่เห็นคักปานใดพี่น้อง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เด้นี่เด้พี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เด้พี่น้อง เขื่อนลำตะคอง
กล้องยัดเห็นแค่นี้อยู่
<laughs>
ถ่ายไปเบิ่งกล้อง เออบัดนี้ถ่ายเอาเขาผมถ่ายมาตั้งพี่ไง
ถ่ายภูเขา
ถ่ายมาตั้งถนนผมไปถ่ายเอา ทาง เออยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ฝึกหัด
มองไหน มีแต่โฟกัสแต่บ่โฟกัสพี่น้อง
นั่นนี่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 น้ำพี่น้อง
ถ่าย
ไม่ใหญ่ยูทูบเบอร์ใหญ่หายอยู่
สวน
สวน
สวนข้าว สวนข้าว
สาวสุรนารี
สวนข้าวเป็นสวนลาวเป็นสวนลาว
สวนชาติชาย
ปลาขาชาย ถ่ายมาทั้งที่ไม่ถ่ายทั้งหมดเออถ่ายแต่มันงาม
อ้าวพี่น้อง
ถ่ายหัวยังไปถ่ายอยู่ บ่อยากเบิ่งหัวเลยเออแล้วจังซี่เนี่ยปีนเอาไปใส่เออ
ลำตะคอง
สอนเรื่อยๆเลยพี่ใหญ่ อันนี้ไฟฟ้าครับไฟฟ้าไฟฟ้า สำนักงานไฟฟ้า เพิ่นสูบน้ำ
ไฟฟ้าลำตะคอง
เพิ่นสูบน้ำขึ้นไปทั้งเขาครับ ยามกลางคืนเวลาเวลาไฟมันเหลือเนาะ มันสิปั่นน้ำโดยพลังงานไฟไฟฟ้าครับ ปั่นขึ้นไปสูงๆพุ่นเนาะ เพราะว่ากลางคืน กลางเว้นไฟกันไฟเหลือน่ะนะกลางคืนไฟเหลือเขาบ่บ่ได้ใช้ไฟหลาย เขาก็ใช้ไฟปั่นไปบาดนี้พอปั่นได้แล้วมันก็ปล่อยน้ำลงมาเด้กลางเว้น ปั่นเอาไฟอีก เอาไฟอีกพลังงานครับ มันเป็นข้างล่างเป็นอุโมงค์เลยพี่น้องปาโกเคยเคยเข้าไปอยู่ อุโมงค์หมดแล้วขึ้นไปฮอดเขา
แม่นบ่ โอ้
เดี๋ยวนาทีกับพี่คือบ่บอก เป็นสิบห้านาทีเหรอ
เก้าละ
ฮะ
เก้านาทีละ
เออ
เออพี่น้องยายมัยพาชมคลิปขอขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรายงานในรับทราบอีกเทื่อนึงนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
นานๆถ่ายที่พี่ใหญ่เก้านาทีเลยละแถม